สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำข้อสอบรอบคัดเลือกค่ายสอวนคณิตศาสตร์ปี 64 ข้อที่ 2 นะคะ โจทย์กำหนดให้หาจำนวนจริง x ไม่เท่ากับ 0 ทั้งหมดที่สอดคล้องกับสมการ ที่ให้มาเนาะตามนี้ เราเห็นอะไรจากสมการนี้บ้าง ก็ลองดูที่พจน์มันก่อนเนาะ มีพจน์ 13 บวก x ยกกำลัง2ส่วน3 13ลบ x ยกกำลัง2ส่วน3แล้วก็169ลบ x กำลัง2เนาะ ถ้ามองออกเราก็จะเห็นว่า169เนี่ยมันคือ13กำลัง2ลบ x กำลัง2ซึ่งก็แยกตัวประกอบได้เนาะ เป็น13ลบ x คูณด้วย13บวก x เพราะงั้นก็จะเห็นเค้าโครงคร่าวๆแล้วว่าเรามีพจน์13ลบ x กับ13บวก x อยู่เนาะ ก็ลองเขียนออกมาก่อน บวกด้วย4คูณ13ลบ x ยกกำลัง2ส่วน3เท่ากับ5คูณด้วย13ลบ x ยกกำลัง1ส่วน3 13บวก x ยกกำลัง1ส่วน3ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนตัวแปรเพื่อให้มันดูง่ายขึ้นเนาะ เราจะเห็นว่าเรามีพจน์13ลบ x กำลัง1ส่วน3ตรงนี้เป็น13ลบ x กำลัง2ส่วน3แล้วก็จะจัดให้เป็น13ลบ x กำลัง1ส่วน3เนี่ย ยกกำลัง2ได้พจน์นี้เนาะ เปลี่ยนตัวแปรดีกว่าจะได้ดูง่ายขึ้น ให้ a เป็น13ลบ x กำลัง1ส่วน3อีกพจน์หนึ่งก็เหมือนกันให้ b เป็น13บวก x ยกกำลัง1ส่วน3แทนค่าเข้าไปก็ได้ว่าเป็น b กำลัง2บวก 4a กำลัง2เท่ากับ5คูณ a คูณ b เนาะ ที่เหลือก็จัดรูปออกมาแล้วก็จะหาความสัมพันธ์ของ a กับ b ได้แยกตัวประกอบเนาะ ก็ได้ว่า 4a ลบ b คูณกับ a ลบ b เป็น0เพราะฉะนั้น 4a ลบ b เท่ากับ0หรืออีกพจน์หนึ่งเป็น0เนาะ ก็คือ a ลบ b เท่ากับ0ได้ประมาณนี้ a กับ b ของเราเป็นอะไรเนาะ เป็น13ลบ x กำลัง1ส่วน3กับ13บวก x กำลัง1ส่วน3 ทำฝั่งขวาก่อนแล้วกันเนาะดูง่ายกว่า a เท่ากับ b แปลว่า 13 ลบ x กำลัง1ส่วน3เท่ากับ 13 บวก x กำลัง1ส่วน3เราจะยกกำลัง3ทั้งสองข้างเนาะเพื่อให้มันดูง่าย ก็จะเป็น 13 ลบ x เท่ากับ 13 บวก x ผลสรุปได้ออกมาว่า x เท่ากับ 0 แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเนาะเขาให้หาจำนวนจริง x ที่ไม่เท่ากับ 0 ทั้งหมด เพราะงั้นกรณีนี้ก็เลยปัดตกไป เพราะว่า x เป็น 0 โอเค เราเหลือแต่ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเป็น 4a เท่ากับ b เราก็ทำเหมือนเดิมเนาะ แทนค่ากลับเข้าไป เท่ากับ b มันติดกำลัง3อยู่ แล้วก็จะยกกำลัง3ทั้งสองข้าง เป็น 4 กำลัง3คูณ13ลบ x เท่ากับ 13 บวก x ก็คิดเลขนิดนึงเนาะ ที่เหลือ เท่ากับ 13 บวก x นะฮะ ก็ขออนุญาตติดไว้ก่อน เผื่อว่ามันจะตัดได้เนาะ เดี๋ยวค่อยคิดเลขทีหลัง 13 บวก x ย้ายข้างไปก็ได้ 65x เท่ากับ 64 คูณ 13 ลบ 13 จะเห็นว่าด้านขวาเป็น 65 เนาะ เพราะงั้นเราจะหาร 13 ตลอด ก็จะได้ว่า 64 ลบ 1 เท่ากับ 5x ก็สุดท้ายก็ได้ค่า x ออกมาเนาะ ได้ x เป็น 12.6 พอดี ก็เป็นคำตอบของข้อนี้